อายอย่างมากเขาจะติดตามได้หลาย ฝากลูกไส้นะครับพี่น้องพี่ยังเรียนกีตาร์บอก
มือกีตาร์
มือกีตาร์ค่ะพี่น้องค่ะ
เมื่อกี้มันเกิดน้องเขานะเนี่ยใครอยาก
เหรอ
ให้ทีหลังวันเกิดน้องเขาเมื่อกี้นะย้อนหลังได้
มันเกิดที่ลูก มันอยู่ไหน
ที่สามครับ ไกลมาแล้ว
ที่ไกลมาแล้ว ลูกไส้น้อยมือกีตาร์อันอยู่วีระพงษ์ค่ะพี่น้อง ซื้อว่าอย่างเอาลูก
เออครับ
น้องเอิร์ธนะคะเฟียสซื้ออย่างไม่เฟียสบ่บอกเขาเลย
ภาษาอังกฤษครับธัญธร อันศรี
ต้องคุณอ่อนสี เอาแค่คุณมุกก็จะมาดิ สุนิสาอ่อนสี นี่พี่น้องค่ะลูกไส้นะคะนี่สวัสดีค่ะแม่สีสวัสดีค่ะ มือกีตาร์วีระพงษ์บอลนี่แหละไม่ได้ไประเบียบย้อนนี่แหละ นักดนตรีอะไรแต่ว่าอันผู้เฒ่าๆเนาะอ้วนๆเฒ่าๆก็เลยไม่ได้ไปเลยว่าอยู่นี่รอก็เลยมาพี่ วีระพงษ์ค่ะวันนี้ค่ะซื้อบัตรจองตัวเลยนะคะ ไปไปแต่งตัวลูก มันหนามากขนาดไปร้องเพลงกัน เพลงผีแบบอ่าเสียก็ เออมันมา หลอกวันด้วยนี่คนว่ามันเลยหัว เออมันย่ออย่างว่ามันเนี่ย
สมมติเพิ่นตลอดเลย เพลงแต่ละรอบอีพีที่มันได้ลองหลายเพิ่นก็เลยแบบมีความมั่นอยากลองใช่ไหม
เนี่ยบอกว่า แม่ว่ามีความมั่นใจในการร้องเพลง เป้า จองได้บ่เมซี่จองได้ค่ะ มาจองกันคือจังหมาแต่เนาะ บ่ได้ไประเบียบค่ะลูกชายอยู่อันนั้นหวงเด้อแม่ซี ดีครับแม่ดีค่ะน้องแม่ปฐมบันเทิงศิลป์นะคะ มืดจักหน่อยค่ะเปิดไฟหลายไฟบ้านพักอันนั้นอันมีลำโพงนี่ไฟดับ เอ อาร์ เอ อาร์ ดับ เอ อาร์ ดับ เอ อาร์ ดับ นี่ ไปย้ายกินเรื่องกินครับ
กินแล้ว
สบายดีพี่น้องฝั่งซ้ายโอ้ยผู้บ่าวฝั่งซ้ายมากกดไลค์มามิดมารอเถอะเนาะ ไอ้เอ้ย น้องนี่อยากจ้าจิจุย
ก็ได้ยินเสียงปองแปงปองแปงเนาะ
เลือดผู้บ่าวที่ มีหัวชอบผับปลาห้องถึงในร่างกูบ่ได้กูเป็นหัวประธานอยู่ซื่อกันเลยโอ้ย
เรื่องอย่างที่บ้านเป็น
นี่นะคะคอมเมนต์นั่น อันคอมเมนต์นั่นเพจซื้อบัตรวันที่ยี่สิบนะคะ กลับมาค่ะ อยู่ไหน อยู่ศิลปินภูไทยค่ะ เก็บตีลังกาเก็บขาเมื่อคืนนี่เก็บ เมื่อคืนนี่เก็บขี้เหมือนอยู่แพร่เผา ความถึงตี
เขาเจ้าเฮ็ดเวทีมันบ่เฮ็ดเวทีใหม่เนาะ ครับ
เนี่ย ศิลปะผู้ทินศิลปินผู้ไทย สบายดีแม่สี่สบายดีจ้าพี่น้องฝั่งซ้ายเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดดาวด้วยนะคะ เอามือยุ่งก็หลายถึงจะไหน คือหลายสมือ
เป็นน้ำพัดลมตัวน้อยบ่
โอ้ยเป่าไก่มันมาเป่าเนาะ คิดถึงค่ะแม่คิดถึงจ้าขอบคุณมากค่ะ เรื่องปากบานได้แม่เรียกตัวล่ะ เป่าผัวอยู่หันเตียง ลูกเต้าหยองบนว่าแม่ซีเตียง หมอแค่ระเบียบไม่กะรอโอ้ยอย่าว่ารอเถอะ แม่ซีคิดฮอดผู้บ่าวเลยบ่มาบอกบอกมึงเลยเนาะ เว้ย เว้ยพอพี่ไม่กิน หวานมาสำหรับ กล้วย ถ้าคุณหน่อยไปนานเราอยากกินกล้วยกับเขาผู้เฒ่าเนาะ ให้ได้สดทับกูเนาะบัดนี้วงระเบียบแท้ๆเนาะ
เขาดึงไป
เออ ศิลปินผู้ไทย สวัสดีจ้าคิดถึงสวัสดีค่ะคุณเป้ อุดรจ้า อุดรนี่หยัง แม่แม่มันจะกินยาปวดขาอยู่โอ้ย มาเป็นปวดขาปวดแข้งไม่งั้นแทงหลายๆอยู่ดิ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ เรียนเมื่อคืนตอนนี้ตัวเก็บกี้ท่านจะเศร้าอยู่นี่ มันมาถึงหัวเก็บแขนเก็บแขนเก็บดาก
จัดการนิดหน่อยมันก็น่า
คิวมินตีค่ะดื่มเพื่อสุขภาพนะคะล้างสารพิษ ดื่มทุกวันล้างสารพิษทุกวัน เสียงผู้ไทย เอฟ ซี เจ สี่ จาก กุดขับปุ่น กุดขับปุ่นอำนาจเจริญติ แม่ค่ะมาพร้อมอ่านค่ะ วันนี้เจสีไม่ได้ขึ้นระเบียบเลยหมอ ไม่ได้ขึ้นค่ะ บ่ได้อยู่ค่ะหมายว่าอยู่ภูไทยภูไทย
แต่ว่าที่แต่ว่า
รอคำสั่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูย้อนหลังเอ่อ หลังเอา ซื้อเลยนะคะพี่น้องซื้อศิลปินภูไทยให้เด้อ คุณไปเลยผู้ว่าหน่อยไปแล้วครับผู้น้อย
ไม่ได้เสือมาไม่ได้เสือมา
เออเสือว่าสักใส่เรื่องนะลูก สบายดีเก้สี่สบายดีค่ะ งั้น เอฟ ซี อุดรค่ะชอบแม่มากขอบคุณมากค่ะ
แป้งแป้งมาเบิ่งเด็กหน่อยแล้วเมื่อกี้มันเกิดไปเลยกับกูก่อนเรื่องไปที่น่ะ
ลูกชายสิกอดไผ กอดหมามันดิ กอดหมาน้ำสุดดิ รอในกลุ่มจ้าเข็มบัตรขอบคุณมากค่ะสวัสดีเกสี่คนงัวหลายขอบคุณค่ะ ไม่พูดสามีเงียบตลอดว่าออกไป
ก็เดินไปเข้าบ้าน
บัว เบอร์สุขภาพด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ เรียน กันเนาะคนเนาะ ยี่สิบพ้อกันค่ะ ก็บ่คือกอดแม่ล่ะเนาะ โอ๊ย หมากับแม่คือกันล่ะกอดโลด นี่นะคะมันเพจอยู่ข้างล่างนะครับเพจปักหมุดไปข้างกับอ่าบัตรวันที่ยี่สิบนะคะ
เอาวิ่งตัวของเก่าของเก่า อ๋อเบิ่งเป็นไป
เป็นอะไรสิแต่งตัวแล้วไปสิ
ว่าจะไปเปิดกระดุมปีอีก
สิ เลี้ยวไปสิเนี่ย
อ้าวแล้วค่ะนี่
เร็วเร็วเร็วสีเร็วจิว่าท่าน อบตอบตวี่ครับ
มีมาก
ครับอบตวี่มากครับมื้อนี้
มันหาเสียงมาหาเสียง
มาหาเสียงครับเบอร์หนึ่งพี่น้องเบอร์หนึ่ง
เลือกเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่ง
เลือกเบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งนะพี่น้องเด้อ เบอร์หนึ่งนะพี่น้อง อบตวี่ เอ้ย
จ้าคือเด็กครับเด็ก ซื้อแล้วทั้งระเบียบทั้งศิลปินภูไทขอบคุณมากค่ะ ที่เป็นดี
อบตวี่ครับมื้อนี้ เป็นไงพี่น้องครับอบตวี่ครับ ปะทะอีซีมื้อนี้ ซีกินข้าวไว้ซี
มันคืออบตเที่ยเขาแบบว่า
อบตวี่ครับ อบตวี่มากครับมื้อนี้ พี่น้องอย่าลืมนะครับเด้อ มากลุ่มปิดครับกลุ่มปิดครับ อบตวี่ครับผม พร้อมแล้วครับอบตวี่ เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่ง
คือทาสีแดงมื้อนี้ ตาจะได้แดงไงทาสีแดง
ว้ายไม่เห็นทั้งวันเลยตัวเล็กมานี่มา เร็วเร็ว เร็ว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  มามามาเร็ว มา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 
ไม่ต้องกลัวแม่สี่
โอ้ยยาน เออ จำได้ป่ะวันนี้ เนื้อหรอเบิ่งแล้วจำได้อยู่นะ ไข่พะโล้แล้วก็ผัดอะไรพวกคะแนน ใส่ ได้ไหม
เอื้อบเอื้อบ เกี่ยวออกไป เดินมาเข้า ปูไหมนี่ ปูไหม ให้ปูอยู่ไหน ปูอยู่ไหนปูเรียกปูสิ ก่อน
ฮะ
เกือบเสียแล้วเหนื่อย
ตาตามาแดงใส่แม่ เรียนอะไรเขาเรียนอะไรก่อน อันละครก่อนเข้าสิ
แม่มันเป็นละครเพลงไปเรื่อยๆไหม
เห็นบ่เกือบจะฟองอ่ะ
ก็เจ้าก็จะได้ออกเป็นแม่เล่าก่อน แล้วย้ำอันย้ำเวียงเจ้ายังออกไปกัดเวียงบ่ไม่ไปกัดออกไปเล่นน้ำเวียง เดี๋ยวที่แลนมาบอก
โอ้ยสวัสดีครับหรือยัง
เออในเป็นเบื้องคงเติบเลย
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อนไปสวัสดีครับก่อน มา ไม่ เออ เกือบเป็นไง
คนอยู่วงไหลผ่านเนี่ยมันมันมันสะดุดมันเลยดับ อันนี้บ่ ปิดกันนี่สิลดลงสิ
อืม